สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ลักษณ์ก็ได้มาพบกับทุกๆท่าน เพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยถามเข้ามานะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับความฝันว่าในความฝันของแต่ละคนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างก็อยากให้อาจารย์ลักษณ์เนี่ยมาตอบ ทีนี้อาจารย์ลักษณ์ก็เลยมาดูคำถามแล้วก็คัดมานะคะ ว่าความฝันของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าแต่ละท่านเนี่ยถามมาอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับการฝันที่เราจะเอ่อบังเอิญต้องฝันว่าเราไปติดโควิดนะคะ หรือว่าไม่สบายติดโรคร้ายหรือถึงแม้กระทั่งต้องเข้าโรงพยาบาล ต้องดูก่อนนะว่าเราฝันแบบเนี้ย ตัวเองเนี่ยเป็นหรือยัง ถ้าถ้าตัวเองกำลังไม่สบายอยู่นะ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ความฝันแบบนี้ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บจะค่อยๆหายไป แต่จริงๆพอบอกว่าฝันเรื่องติดโควิดเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งหนึ่งซึ่งตอนนี้มันอินเทรนด์อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความหวาดกลัว เพราะฉะนั้นความหวาดกลัวตรงนี้มันอาจจะทำให้เราฝันตรงนี้ได้นะคะ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากนัก แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่ฝันว่าตัวเองเข้าโรงพยาบาล ตรงนี้นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนใกล้ชิดใกล้ตัว ทีนี้มันมีตัวเลขที่เป็นเลขประจำของมันอยู่นะคะ เลขตรงนี้หนึ่งเลขสี่เลขเจ็ดแล้วก็เลขสามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขประจำของการที่เออใครก็ตามถ้าฝันว่าตัวเองเข้าโรงพยาบาลนะคะ เอาละค่ะ หรือไม่สบายนะ แต่ถ้าเกิดตัวเองเอ่อไม่เป็นอะไรอยู่นะคะ ไม่ได้เป็นอะไรดีอยู่ ก็ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็เป็นความฝันของทุกท่านนะคะ ที่คัดมาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็เที่ยวหน้านะคะ เราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะกับอาจารย์ลักษณ์ในเรื่องของ การพยากรณ์เรื่องของความฝันกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ